มาดูกันนะคะ เดี๋ยววันนี้คลิปนี้เราจะทำความรู้จักกับ der Fragesatz หมายถึงประโยคคำถาม Frage เราได้ยินบ่อยๆแล้วนะคะ ก็คือคำถาม Satz ก็คือประโยค เวลามารวมกัน Fragesatz ก็จะเป็นประโยคคำถาม มีคำนำหน้านามเป็น der เพราะว่า der Satz โอเคค่ะ เรามาดูกันว่า ประโยคคำถามนั้น จะมีกลุ่มใดบ้าง ที่เพิ่งสรุปให้ก็คือมันจะเป็น 2 กลุ่มใหญ่ๆนะคะ เริ่มจาก กลุ่มที่ 1 เป็นกลุ่มที่เรียกว่า Ja oder Nein Fragen กลุ่มที่ 1 เป็นกลุ่มที่เรียกว่า Ja oder Nein Fragen Fragen คือคำถาม หมายถึงคำถามที่ให้ตอบ Ja หรือ Nein Ja หมายถึงใช่ Nein หมายถึงไม่ใช่ แปลว่ากลุ่มที่ 1 นี้จะเป็นคำถามที่ให้ตอบใช่หรือไม่ กลุ่มที่ 2 เป็น กลุ่มที่เรียกว่า W Fragen หลายคนอาจจะเคยได้ยินแล้ว หรือบางท่านอาจจะยังไม่เคยได้ยิน W Fragen อย่างเช่น wo was wie woher warum อะไรแบบนี้นะคะ ก็คือขึ้นต้นด้วยตัว W เป็นคำถามที่ขึ้นต้นด้วยตัว W อันนี้คือกลุ่มที่ 2 เรามาทำความรู้จักกับโครงสร้าง ประโยคคำถามกัน เริ่มจากโครงสร้างประโยคคำถามในกลุ่มที่ 1 ที่ให้ตอบใช่หรือไม่ แปลว่าเราจะถามว่าใช่ไหม นะคะ ใช่ไหม โครงสร้างนั้น เราจะใช้กริยา ขึ้นต้น คำถาม รวมถึงการใช้ Modal Verben ด้วย และให้วงเล็บไว้นิดนึงนะคะ ถ้ากรณีที่ใช้ คำขึ้นต้นที่เป็นกริยาเสริมกริยาช่วยหรือพวก modal verb นะคะ ถ้าขึ้นต้นด้วยกริยาช่วย ให้เอากริยาหลัก นะคะหรือเขาเรียกว่าอะไรกริยาแท้ใช่ไหมกริยาแท้ ไปอยู่ด้านหลังสุด นะคะ เดี๋ยวในการตั้งคำถามจะเห็นข้อแตกต่างเนาะ ยาวไป โอเค สรุปก็คือ กลุ่มที่ 1 เป็นกลุ่มที่เรียกว่า Ja Nein Fragen คือคำถามที่ให้ตอบใช่หรือไม่ เราจะใช้กริยาขึ้นต้นคำถามรวมถึงการใช้ modal verben ก็คือ können müssen จำได้นะคะ และวงเล็บไว้ให้ว่าถ้าขึ้นต้นด้วยกริยาช่วยก็ให้เอากริยาแท้การกระทำในประโยคนั้นนะไปไว้หลังสุด เดี๋ยวเรามาดูกัน ตัวอย่างว่าอาจจะมีอะไรบ้างนะคะ โครงสร้าง ของประโยคจะขึ้นด้วย Verben ก็คือกริยาบวก nominative คือประธาน และตามด้วยรายละเอียด จบด้วยเครื่องหมายคำถาม อันนี้คือโครงสร้างก่อนนะคะ Verben ก็คือกริยา nominative คือประธาน รายละเอียดนะคะ บางทีเราจะใส่แค่จุด 3 จุดให้รู้ว่าอันเนี้ยคือคุณเติมเอาเลยตามใจคุณนะคะ และจบด้วยเครื่องหมายคำถาม อย่างเช่นคำว่าอะไร ตัวอย่างนะคะ ถ้าถามว่าคุณอยู่ ในกรุงเทพใช่ไหม กริยาก็จะเป็นอาศัยอยู่ใช่ไหมคะจำได้ไหม สมมุติเราจะใช้คำว่า Wohnst du in Bangkok เป็นคำถามนะคะ เอา wohnen ก่อนก็ได้อะ Wohnen Sie in Bangkok คือคำถาม Wohnen กริยาตัวนี้หมายถึงอาศัยอยู่ที่ ผันตาม Sie ก็จะเป็นรูปของ infinitive จำได้นะคะ Wohnen Sie มันคือคำถาม เพราะว่าเอากริยาไปไว้ข้างหน้า เดี๋ยวมาดูทางขวานะ ถ้าคุณอาศัยอยู่ คุณอาศัยอยู่ประโยคบอกเล่าจะเป็น Sie Wohnen in Bangkok อันนี้คือประโยคบอกเล่าปกติ Sie wohnen in Bangkok อันที่หนึ่งเป็นประธานช่องอันที่สองเป็นกริยา อันนี้ก็คือประโยคบอกเล่า แต่เมื่อคุณต้องการจะให้เป็นประโยคคำถาม ให้เอากริยานั้นนะคะ ให้เอากริยานั้นมาไว้ข้างหน้า เห็นไหม แล้วก็ขึ้นต้นด้วยตัวใหญ่ เอ้ย V นะคะ ใส่เครื่องหมายคำถาม เห็นไหมคะ อันนี้คือการเปลี่ยนแปลงว่า ถ้าคุณเอากริยามาไว้ด้านหน้า มันจะกลายเป็นคำถามนะคะ Wohnen Sie in Bangkok นะ ถ้าสำเนียงเราพูด ถ้าเวลาพูดกับเวลาเขียน ถ้าเวลาเขียนเราจะเห็นว่ามันมีเครื่องหมายคำถาม เวลาเขียนจะเห็นเครื่องหมายคำถามหรือจุดนะคะ หรือเครื่องหมายตกใจเวลาเขียนนะ แต่ถ้าเวลาพูดมันอยู่ที่สำเนียงเราด้วยนะคะ ถ้าเราพูดบอกว่า Wohnen Sie in Bangkok นะคะ แบบเฮ้ยถามอะ Wohnen Sie in Bangkok คุณอาศัยอยู่ในกรุงเทพใช่ไหมนะคะ สำเนียงเราก็ให้ใช้เมโลดี้ตามถนัดเลย เพราะว่าพึ่งเองก็ถนัดในแนวของพึ่งนะคะ Wohnen Sie in Bangkok คุณอาศัยอยู่ในกรุงเทพใช่ไหม เอากริยาขึ้นต้นแบบนี้ มันจะเป็นคำว่าใช่ไหม เพราะฉะนั้น ถ้าใช่ก็ตอบ Ja ich wohne in Bangkok Ja ใช่ Ich ฉัน wohne อาศัยอยู่ in Bangkok ในกรุงเทพ wohne จำ verb ได้ไหมคะ ผันมาจาก wohnen นะคะ wohnen เวลาอยู่กับ ich คุณจะต้องตัด จริงๆมันจะเป็นอย่างนี้นะ ตัด an ทิ้งเติม a เข้าไป อันนี้ก็คือลง a นะคะ Ja ich wohne in Bangkok ฉันอยู่ในกรุงเทพ อาศัยอยู่ในกรุงเทพ ถ้าคุณอยากจะปฏิเสธก็แค่ตอบ Nein สมมุติว่าฉันอยู่ที่บุรีรัมย์แล้วกันนะ Ich wohne in บุรีรัมย์สมมตินะคะ Nein ปฏิเสธ ไม่ Ich wohne in บุรีรัมย์ฉันอยู่ในบุรีรัมย์ สรุปอีกหนึ่งครั้งก็คือ โครงสร้างของกลุ่มที่1นะคะ กลุ่มที่เรียกว่า Ja Nein Fragen ก็จะขึ้นต้นด้วย verb ก็คือ wohnen สมมุตินะคะ ผันตาม nominative ผันตาม nominative ก็คือประธานในนั้น ในประโยค และตามด้วยรายละเอียด เราก็อย่างเช่น in Bangkok ก็คือรายละเอียดที่เราอยากรู้ จบด้วยเครื่องหมายคำถาม ก็คือเครื่องหมายคำถามเสร็จแล้วนะคะ เวลาตอบ Ja Nein ตามสะดวกเลย เลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง ไม่สามารถตอบได้ทั้งสองอันนะคะ ถ้าใช่ตอบ Ja ถ้าปฏิเสธก็ Nein เพียงแต่ว่า Ja Nein มันสั้นไป ให้คุณเติม อธิบายรายละเอียดไปด้วย Ja ich wohne in Bangkok ใช่ ฉันอาศัยอยู่ในกรุงเทพ Nein ich wohne in Buriram ไม่ ฉันไม่ได้อยู่ในกรุงเทพนะ ฉันอยู่ที่บุรีรัมย์ โอเค เรียบร้อย นะคะ ต่อมานะคะ ถ้าสมมุติมันขึ้นด้วย modal verben เดี๋ยวเรามาเรียนเพิ่มนะ ถ้าขึ้นด้วย modal verben นะคะ มันก็จะมีการแต่งประโยคที่ยาวขึ้นนะคะ โอเคนะ ต่อมาเรามาที่กลุ่มที่ 2 เป็นกลุ่มที่เรียกว่า W Fragen W Fragen โครงสร้างก็จะขึ้นต้นด้วย W Fragen เดี๋ยวเพิ่งทำคลิปแยกนะคะ ว่ามีอะไรบ้างตัวอย่าง W Fragen อย่างเช่น wo was wie warum อะไรแบบนี้ woher นะคะ ขึ้นด้วยตัว W ทั้งนั้นเลย ตำแหน่งที่ 2 จะเป็น Verben คือกริยา ตำแหน่งที่ 3 เป็น nominative นะคะ คือประธาน แล้วตามด้วยรายละเอียด ถ้ามีนะ โอเค ถ้ามีรายละเอียดก็ใส่รายละเอียด ถ้าไม่มีก็จบด้วยเครื่องหมายคำถามได้เลยนะ เรามาลองดูตัวอย่าง ตัวอย่างอย่างเช่นอะไร ข้างบนนี้ Wohnen Sie in Bangkok คุณอาศัยอยู่ที่กรุงเทพหรอ ใช่ไหมนะคะ เราจะมาถามว่า wo ก็ได้นะ Wo wohnen Sie? Punkt นะคะ Wo wohnen Sie? คุณอาศัยอยู่ที่ไหน ไม่สนิทกันเพราะใช้ Sie ตัวใหญ่ เนาะคำตอบ เราจะไม่ตอบ ja nein แล้ว เพราะว่ามันเป็น W-Fragen คุณก็จะต้องตอบเลยว่าสิ่งที่คุณเป็นน่ะคืออะไรนะคะ Wo ที่ไหน wohnen อาศัยอยู่ Sie คุณ คุณอาศัยอยู่ที่ไหน ฉันอาศัยอยู่ที่บุรีรัมย์สมมุตินะคะ Ich wohne in บุรีรัมย์นะคะ สมมุติ โอเค อันนี้คือการตอบคำถาม ต่อมาเอาตัวอย่างถัดไป Wo wohnen Sie เนี่ยมันสั้นนะ มันก็จะเป็น wo ก็คือ W Fragen wohnen เป็นกริยา Verben Sie ก็คือ nominativ เป็นประธานในประโยคนี้ และเราไม่ต้องการรายละเอียดเราก็จบด้วยเครื่องหมายคำถาม ต่อมาถ้าเราต้องการคำถามที่มันมีรายละเอียดล่ะ จะยาวขึ้นนะคะ อย่างเช่น was อะไร machen Sie อ่ะสมมุติจะจบแค่นี้ was ก็คือ W Fragen machen เป็น verb การกระทำทำนะคะ เป็น verb Sie ก็คือ nominativ มาเป็นประธาน Was machen Sie คุณทำอะไร มันจะจบแค่นี้ก็ได้ ถ้าคุณอยู่ต่อหน้ากัน หรือกำลังสนทนากันอยู่อย่างเงี้ย แล้วขึ้นถามว่า Was machen Sie คุณทำอะไรนะคะ ก็ได้ไม่มีปัญหานะ Ich mache ฉันทำอะไรก็ว่าไป สมมุตินะ ถ้าถาม Was machen Sie แต่ถ้าสมมุติเราอยากจะเพิ่มตามจุด 3 จุดนี้ก็คือรายละเอียดเข้าไปให้มันยาวขึ้นนะ เราก็ไม่เอาละคุณทำอะไร เราก็ใส่เข้าไป รายละเอียดก็คือรายละเอียดของประโยคนะ อย่างเช่น Was machen Sie คุณทำอะไร In Ihrer Freizeit แล้วลงด้วยเครื่องหมายคำถาม Was machen Sie คุณทำอะไร แต่มันสั้นไปไง บางทีมันไม่เคลียร์นะคะ ถ้าเราอยากจะถามลึกกว่านั้นก็ถามไปเลย อย่างเช่นลงรายละเอียดว่า in Ihrer Freizeit ในเวลาว่างของคุณนะคะ คุณทำอะไรในเวลาว่างของคุณ Freizeit ก็คือเป็นเพศหญิงนะ เผื่อใครอยากรู้นะคะ Ihre ผันตามเพศหญิง โอเค Was machen Sie in Ihrer Freizeit คุณทำอะไรในเวลาว่างของคุณ เวลาตอบ เขาถามว่าคุณทำอะไร ถูกไหม ในเวลาว่างของคุณ คุณก็บอกว่าในเวลาว่างของฉัน ฉันทำอะไรก็ว่าไปนะ สมมุติว่า in meiner Freizeit เอาโจทย์นั่นแหละนะคะ กลับมาก่อน in Ihrer Freizeit ในเวลาของคุณ ในเวลาว่างของคุณ พอตอบเราก็ตอบว่าในเวลาว่างของฉัน in meiner Freizeit ในเวลาว่างของฉัน สมมติฉันฟังเพลง ฟังเพลงนะคะ Verb บวก ich บวก สมมติฟังเพลงนะ Musik ที่เพิ่งเขียนตรงนี้ให้เพราะว่า verb มันต้องมีการผันตาม ich ก็คือตัวฉันหรือตามประธานนั่นแหละนะคะ ตรงนี้นะ สมมติเราจะมีการผัน ใส่มาให้ว่า Musik ก็คือเพลง ถูกไหม In meiner Freizeit คำว่าฟังเพลง ฟังเนี่ยมันคือ hören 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 นี่เป็น infinitive นะคะ ช่องที่ 1 ยังไม่มีการผัน ถ้าจะผันให้ใช้กับ ich เราจะต้องเปลี่ยน ตัด an ทิ้งนะคะ ปกติมันจะมี an ใช่ไหม ก็ตัดทิ้งเลย และเติม a เข้าไป มันก็จะใช้คู่กับ ich ละนะคะ แล้วเอาคำนามที่เราฟังอะไรล่ะ ฟังวิทยุก็ใส่ radio ฟัง Musik ก็ใส่ Musik นะคะ ฟัง อะไรก็ได้ เราก็ใส่ลงท้ายเข้าไป จุ๊บ นะ มันจะสละสลวยกว่านะคะ In meiner Freizeit höre ich Musik นะ höre ich Musik โอเค ฉันฟังเพลงของฉันนั่นแหละ เนาะ นี่คือการตอบ โอเค Musik เป็นเพศ die Musik นะคะ เพศหญิง ถ้าใครอยากรู้นะ Freizeit ก็คือเป็นเพศหญิงเหมือนกัน โอเคค่ะ อันนี้คือโครงสร้างประโยคก่อน ต่ออันนี้ก็ไม่จำเป็นแล้วนะ จุ๊บ เราผ่านเรียบร้อย ทบทวนอีกหนึ่งครั้งนะคะ ทบทวนอีกหนึ่งครั้ง Der Fragesatz ประโยคคำถาม เราจะแบ่งออกเป็น2กลุ่มนะคะ กลุ่มที่1คือด้านบนก่อน กลุ่มด้านบน เป็นกลุ่มที่ Ja Nein Fragen ก็คือคำถามที่ให้ตอบใช่หรือไม่นะคะ ใช่หรือไม่ โครงสร้างจะมี Verben ขึ้นนำหน้า ตามด้วย nominative และตามด้วยรายละเอียดจบด้วยเครื่องหมายคำถาม ถ้ากรณีใช้พวกกริยาช่วยหรือ modal verben นะคะ ขึ้นต้นเนี่ย คุณจะต้องเอากริยาการกระทำแท้ไปไว้ด้านหลัง ด้านหลังก่อนเครื่องหมายคำถาม เดี๋ยวเรามาดูการแต่งประโยค ตัวอย่างที่ยกมาก็คือ Wohnen Sie in Bangkok คุณอาศัยอยู่ที่กรุงเทพ ในกรุงเทพใช่ไหม ถ้าใช่ก็ตอบ Ja, ich wohne in Bangkok ถ้าปฏิเสธก็บอก Nein, ich wohne in Buriram ฉันอยู่ที่ไหนก็ว่าไปนะคะ ถ้าเราตอบว่า ich wohne in Buriram เขาจะไม่ถามต่อไงว่าคุณจะอยู่ที่ไหนล่ะอะไรเงี้ย ถ้าไม่ได้อยู่ในกรุงเทพถูกไหม เราตอบไปเลยว่าเราอยู่บุรีรัมย์เขาก็อ๋อไม่ถามต่อแล้วจบนะคะ ต่อมากลุ่มที่2เป็นกลุ่มที่ W Fragen คือคำถามที่ขึ้นต้นด้วย W เนี่ย W ทั้งหลายนะ อย่างเช่น wo was wie warum เดี๋ยวทำคลิปแยก โครงสร้างนะคะ โครงสร้างก็คือขึ้นด้วย W Fragen ตำแหน่งที่2 Verben คือคำกริยา ตำแหน่งที่3เป็น nominative นะคะ และตามด้วยเครื่องหมายคำถามถ้ามันสมบูรณ์แล้ว แต่ถ้ามันยังไม่สมบูรณ์ก็ให้ใส่รายละเอียดเข้าไป แล้วค่อยจบด้วยเครื่องหมายคำถาม ตัวอย่าง เช่น Wo wohnen Sie? คุณอาศัยอยู่ที่ไหน มันสมบูรณ์แล้ว มันจบแค่ W Fragen บวกกริยาบวก Nominativ นะคะ อันนี้คือสมบูรณ์ละ คุณถามได้ไม่มีปัญหา Wo wohnen Sie? คุณอาศัยอยู่ที่ไหน Ich wohne in Bangkok. Ich wohne in บุรีรัมย์เนี่ยตาไปจ้องอยู่ข้างบนนะคะ Ich wohne in บุรีรัมย์ฉันอาศัยอยู่ที่บุรีรัมย์ถ้าฉันอยู่กรุงเทพก็ Ich wohne in Bangkok หรือถ้าอยู่ในไทยแลนด์ก็ตอบ Ich wohne in Thailand นึกภาพออกนะคะอยู่ที่ไหนก็ใส่แทนตรงนี้ลงไป ต่อมาตัวอย่างประโยคที่2 Was machen Sie? คุณทำอะไร จะจบแค่นี้ก็ได้ แต่เราอยากได้รายละเอียดให้มันชัดเจนยิ่งขึ้น ก็เติมรายละเอียดเข้าไป In Ihrer Freizeit ในเวลาว่างของคุณ คุณทำอะไรในเวลาว่างของคุณ เป็นการถามเจาะลึกลงไป เราตอบได้นะคะ In meiner Freizeit ในเวลาว่างของฉัน Höre ich Musik ฉันฟังวิทยุ ถ้าสมมุติเพิ่งบอกว่าตรงนี้ต้องเป็นคำกริยาก่อนใช่ไหม ให้เป็นกริยาก่อนเพื่อมันจะได้สละสลวยเนี่ยกริยาเนี่ยมันจะผันตาม ich หรือผันตามประธานเนาะใครทำอะไรนั่นแหละนะคะ และจบด้วย Musik Radio ถ้าสมมุติคุณ höre ich Radio ก็ได้นะคะ In meiner Freizeit höre ich Musik หรือ höre ich Radio ก็ได้ ถ้าคุณอยากอ่านหนังสือก็แค่เปลี่ยนตรงนี้ให้เป็น lesen แต่ว่าใช้ผันตาม ich ก็คือ lese ถูกไหม ich lese เวลาอยู่ในประโยคลักษณะแบบนี้ก็ lese ich อะไรก็ได้ใส่ book ถูกไหม ใส่หนังสือหรือ die Zeitung ก็ได้นะคะ โอเค คลิปนี้ก็สั้นๆแบบนี้ก่อน เดี๋ยวจะงงกันไปใหญ่นะคะ จดและลองทำความเข้าใจ ถ้างงตรงไหนถามได้ เดี๋ยวคลิปต่อไปเพิ่งจะอธิบายมากยิ่งขึ้น เพื่อนๆก็จะเห็นความแตกต่างที่มันชัดเจนขึ้นนะคะ โอเค ตรงนี้ให้เป็นสีอ่อนๆแล้วกัน ยุบ กดผิดซะแล้วนะคะ เป็นสีอ่อนๆ โอเคค่ะ